สวัสดีจ้า มาชมสวนไม้ในตึงเด้อ นี่ สวนไม้เห็นไหม ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเด้อ ดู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  สวนไม้ในตึง นี่ สวนไม้ในตึง นี่นี่นี่ สุขสมใจปองกำลังออกแดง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  ต้นอีหยังเนาะ ต้นอีหยังหนอหนอหนอ อันนี้ไก่ราชาวดีจ้า ไก่ราชาวดีกำลังออกใหม่ออกใหม่ อันนี้ช้างเผือกใบบัวจ้า อันนี้น้องใหม่ต้อนรับน้องใหม่เด้อ ป้ายแดงๆด้วย ชายชนจ้า นู่น เบบีเบบีชายชนจ้า นี่มีป้ายแดงด้วยเด้อ ต้นไม้เสี่ยตึ๋งเด้อ สวยงามสวยงาม ไก่ราชาวดี อันนี้ไก่ ไก่อะไรมั่งเนี่ย ดูก่อนดูก่อนดูก่อน อันนี้ กวนอูจ้า กวนอูสวยๆ ต้นไม้ในตึงเด้อ นี่ห่อเงินห่อทอง ไก่ราชาวดี อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์หรือเปล่านะ ต้นนี้ตอนแรกบอกหวยถูกเด้อ ไก่สุดสงวนใช่ไหม ใช่แหละ บอกหวยถูกเด้อต้นนี้ ต้นนู้นก็ถูก บอกหวยถูกหลายต้นนะ อันนี้กวนอิมจ้า กำลังฟื้นกำลังฟื้น อันนี้อะไรเนาะ ร่อนทองหรือเปล่า มันขึ้นใหม่อ่ะ ยายจอยจำไม่ได้อันนี้ เศรษฐีวิลสันจ้า นี่ออกใหม่ออกใบใหม่ เศรษฐีวิลสัน บอกหวยอีกไหมน่ะ ต้นไม้ยายจอยชอบบอกหวยเด้อ เอ้านี่ก็บอกหวยอีกเจ้าค่ะ นี่ 7เห็นไหม76เห็นไหมนี่76อ้าวบอกหวยอีกแล้วเจ้าค่ะ ต้นไม้ยายจอยเด้อดูดูดูต้นวิลสัน เศรษฐีวิลสันนะต้นเนี้ย หวยหวย เอาใครที ตาดีได้ นั่น อันนั้นเป็น 76 อีกแล้วนั่น เห็นบ่ ต้นไม้เสี่ยตึ๋ง บอกหวยทุกต้นเลยนี่ บับเบิ้ล บับเบิ้ล อันนั้นฮกหลงจ้า เพิ่งขึ้น สวยๆ สวยๆ งามๆ ไอ้นี่ เจ้ากรุงไกเซอร์ดู สวยบ่ สีสดไหม